ตบไฟแล้วตบไฟ ร้านไหนแล้ววะ
เนี่ยอะไร
อืมกูว่าหนีไปแล้ว
บอกแล้ว
อืม กว่าจะมากันได้ หนีหมดแล้ว ผมรอมาสองชั่วโมงจนเขาหนีไปหมด
อ๋อตรงนี้เหรอ
เออ
ตอนที่มาตอนแรก
มายังอยู่หมดเต็มหมดเลย เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยผมโทรแจ้งตรงที่เท่าไรเป็นอย่างเงี้ยทุกที่เลย
ที่ที่ว่าเต้ที่อะไรนี่ป่ะ
ใช่
อ๋อ
เนี่ยโทรแจ้งตรงที่เท่าไรเป็นอย่างเงี้ยทุกที่
เขาล็อก
มีอะไรเหลือบ้างอ่ะไหนอุปกรณ์ อุปกรณ์ก็ไม่มี
ไปหยิบไอโฟนให้หน่อยดิ หยิบไอโฟนให้หน่อย
ล็อก
เนี่ยทุกทีเลยผมว่าจะไม่แจ้งตรงที่แล้วนะ มาแจ้งอะไรเป็นอย่างนี้ทุกทีเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
มีใครเฝ้า
ตอนตอน
นั่นน่ะมันแช่อยู่นั่นน่ะ
ตอนตอนเรามานี่มัน
มาอยู่เต็มหมดเลย
คนเต็มเลยใช่ไหม
ใช่
ต่างด้าวใช่ไหม
ต่างด้าวพม่ากับคนไทยก็ต่างด้าว
ขายขาย
ขายบุหรี่ไฟฟ้าขายน้ำท่อม
เนี่ยทางนี้เนี่ย
เนี่ยผมมีคลิปอยู่เนี่ยในเนี้ย
นี่เหลืออะไรบ้างอะ บอกแล้วเห็นไหม เชื่อยัง สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงด้วย
อุปกรณ์ยังไม่เหลือแล้วมั้ง
มันเข้าไปไม่ได้นะเพราะว่าเขาล็อกเราเข้าไปไม่ได้
เขาน่าจะเข้าไม่ได้แหละ ผมน่าจะร้องเรียนด้วยเรื่องนี้
มีบ้านเลขที่ไหมไม่มี
กี่ชั่วโมงแล้วผมโทรตามเนี่ย
มีไหมบ้านเลขที่
โทรแจ้งอะไรเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยอ่ะ
ไม่อยู่ ล็อกบ้าน
อุปกรณ์มี
นี่ย้ายชุดแล้วไปนึกว่าจะดีขึ้น ชุดนี้อยู่ก็ยังเหมือนเดิม
ห้าสิบไม่น่า น่าจะทะลุอ๋อทะลุ
ทะลุหมดครับตรงนี้ทะลุหมด
ทะลุ
ผมจะร้องเรียนผู้ว่าเดี๋ยวผมหาผู้ว่าผู้ว่ารู้เรื่องนี้แล้วผมแจ้งผู้ว่าด้วยตอนมาเนี่ย
เดี๋ยวผมจะให้ เอ่อสายสายสืบเขามาดูให้อีกทีมานอกเครื่องแบบนะ
หายไปไหนกันนะข่าวสองชั่วโมงแล้วเนี่ย หายไปไหนทำอะไรกันอยู่แล้วอยู่เนี่ยคนหายหมดเกลี้ยงปิดประตูหนี ถ้าเกิดข่าวมันไม่รั่วเนี่ยมันเกิดจากอะไร ผมโทรบอกผู้ว่าไปแล้วด้วยเรื่องเนี้ย
แต่ก็
ไม่ว่าเลย นี่สองชั่วโมงผมรออยู่นะ
กุญแจล็อก
แล้วพวกคุณอยู่กันยังไงเนี่ยทั้งซอยเลยเนี่ย
ที่โหมอไซค์
ครับ เนี่ยผมโทรผมหาโทรหาผู้กำกับเมื่อสองชั่วโมงที่แล้วโลกน้องผู้กำกับเพิ่งมาถึงแล้วป้อม ถึงแล้วแต่ว่า จากที่คนเต็มร้านจากที่เปิดการขายพอตำรวจมาถึงคือเขาปิดหนีหมดแล้ว มันเหมือนมีการข่าวเหมือนมีข่าวรั่วครับ เนี่ยตำรวจเพิ่งมาถึงเนี่ยครับ ไอ้ตัวร้านยังอยู่แต่ตัวคนหนีหมดแถมล็อกประตูด้วย ตอนผมมาน่ะ เขาไม่เขาไม่เข้าเขา ครับให้รองปอโทรมาเลยครับ ผมมีหลักฐานหมดแล้วทั้งคลิปวิดีโอทั้งอะไรมีหมดเลย ได้ ได้ครับแล้วผมก็รายงานผู้ว่าไปแล้วด้วยเรื่องเนี้ยเพราะว่าผมไม่ไม่มั่นใจว่าจะเกิดเหตุการณ์โปร่งใสอะครับ แล้วก็จริงยังคาด คนหายหมดเลย ครับผม ครับผม ครับครับ ครับ ได้ครับ ได้ครับเนี่ยเขาจะกลับเขาจะกลับกันหมดแล้วครับ เนี่ยเขาจะกลับกันหมดแล้วครับ เนี่ยเขาจะเขาเขาจะ ครับผมได้ครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับคุยกับลูกน้องผมกลับนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยว
อันนี้คุยกับผมกลับนะ ก็แม้มึงหัวเราะเยาะกูใหญ่เลยอ่าเดี๋ยวก็ต้องไปโรงพัก กูมีหลักฐาน ไปรถไปไปสภ.กูมีหลักฐานมึงอย่ามาหัวเราะเยาะกู กูเอาวันนี้ไม่ได้กูเอาวันหลังก็ได้วะ แล้วก็จะเวียนเอาให้ได้ร้านนี้ เนี่ยร้านเนี้ย มึงเชื่อกูดิกูเวียนมึงเอามึงให้ได้ มึงไม่พ้นมือกูหรอก มึงเชื่อไหมว่าไม่พ้นมือกู วันนี้กูเอาไม่ได้ กูเอาเอาเอาหน่วยอื่นมาก็ได้
ล้างใส่น้ำท่อมอะ
กูพึ่งพาท้องที่ไม่ได้ กูจะเอาส่วนกลางลงมาวันหลัง แล้วกูจะเอาส่วนกลางลงมา พวกมึงอย่าหัวเราะเยาะกูไอ้พม่า อืม มึงลักลอบขายบุหรี่ไฟฟ้า มึงลักลอบขายน้ำกระท่อม ชาวบ้านในซอยนี้เขาเดือดร้อน อาชญากรรมเกิดขึ้นทั้งซอยเลย มึงเล่นขายยาบ้า
จำได้ด้วยเหรอ
ขาย น้ำกระท่อม ขายบุหรี่ไฟฟ้าตั้งแต่ปากซอยยันท้ายซอย กูพึ่งพาเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องที่ไม่ได้กูมีสิทธิ์ที่จะไม่ไว้ใจตำรวจท้องที่ เมื่อกี้กูก็ด่าตำรวจท้องที่ไปแล้ว แล้วคราวหน้า กูจะเอาตำรวจสอบสวนกลางมาลง ตำรวจท้องที่ หากมีเอียว หากมีเอียวถ้าผมเอาสอบสวนกลางมาลง คุณอย่าว่าผมก็ข้ามหน้าข้ามตาคุณนะ โทรไปสองชั่วโมง ในใจคิดอยู่แล้วว่า มึงอยู่ๆแม่ง มีรถแปลกๆเข้ามามาดูรถกู มีรถแปลกๆมาดูรถกู เสร็จแล้วกลับเข้าไปปิดแม่งทั้งซอยเลย